สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเช่นเคย แล้วก็คลิปเอ่อ pick a card นะคะเอ่อวันนี้เนี่ยหัวข้อคำถามเนี่ยจะเป็นหัวข้อง่ายๆเลยนะคะ ที่เครู้สึกว่าอันนี้อยากดูเป็นพิเศษ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายจากการทำคลิปนะคะ เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยสบายนะคะ แต่เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นเร็วนี้แหละ เสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อาจจะเสียงแหบๆนิดนึงนะคะเอ่อมีไพ่สี่ใบเนี่ยเป็นตัวแทนไพ่สี่กองให้เลือกนะคะคำถามก็คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ในชีวิตคุณนะคะ ภายในประมาณ สิบสี่ วัน แปดถึงสิบสี่ วันนะคะ หรือว่าประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้นะคะ นี่กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกได้เลยนะคะ <coughs> เริ่มเลยนะ ขออนุญาตว่าขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะได้ขอดูคำใบ้เนาะแล้วก็ลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหน่อยนะคะ อืมกลับหัวหมดเลย ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิก ตุล มีน มีนกรกฎพิจิกตุลพฤษภนะคะ ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณเองนะคะคำใบ้อื่นๆเนี่ยเครู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตคุณดูเบื่อ คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าทำอะไรก็เบื่อไปหมดกินข้าวก็เออก็อร่อยนะ แต่ก็เบื่อเบื่อคือมันไม่ enjoy อะค่ะแบบไม่รู้สึกว่า enjoy life นะคะ อันนี้เป็นคำใบ้คำที่หนึ่งคำใบ้ที่สอง คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรเลยในชีวิต คือมันก็เข้าเข้า เข้าข่ายคำว่าเบื่อแหละ แต่ว่า ในในในขณะที่เบื่อเนี่ย ถ้าให้ให้เน้นน่ะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่คุณไม่ต้องการ คือคุณไม่ต้องการเรื่องดราม่าในชีวิต อันนี้เป็นคำใบ้ แล้วก็คุณคุณรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการความรักหรือการมีแฟนในตอนนี้ เงินก็ไม่ได้ต้องการเช่นกัน คือเค้กไม่ได้บอกว่าคุณไม่ได้อยากทำงานได้เงินอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่ แต่คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอะค่ะ กับกับทุกๆอย่างในชีวิตตอนนี้มันเหมือนอยู่ตัวทรงตัว มีนึกถึงอดีตบ้าง แต่ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นคำใบ้เป็นเป็นบรรยากาศรวมๆในความรู้สึกคุณในชีวิตคุณถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะให้ขอดูหน่อยว่าภายในเอ่อแปดถึงสิบสี่วัน แปดถึงสิบสี่ วันนี้จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ อุ๊ยแปลกมากไพ่กลับหัวอ้าโอเค เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องงานนะคะที่จะเกิดขึ้นนะภายใน แปดถึงสิบสี่ วันนี้เป็นข่าวดีเรื่องงานแน่นอนนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะงานหนักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยช่วยเหลือนะคะ แต่เค้กรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวดีแล้วเด่นขึ้นมาเลย คือใครที่หางานอยู่จะได้งานแน่นอน แล้วเป็นงานที่ดีเป็นงานที่คุ้มค่ากับการรอคอย ใครที่เจ้านายไม่ค่อยรักไม่ค่อยมองเห็น ความสามารถไม่ให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ภายใน แปดถึงสิบสี่ วันนี้ เป็นข่าวดีเรื่องงานเลยชัดเจนมาก ใครที่หางานใหม่รองานใหม่ตำแหน่งเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอน ได้แน่นอนแบบไม่ต้องสงสัย ไม่ต้อง พึ่งพาใคร ความหมายคือไม่ต้องพึ่งพาใครคือ ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรนะ ติดสินบนใครหรือไปขอให้เจ้านายช่วย ไปขอให้เพื่อนช่วยหางานให้ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลย คุณได้มาด้วยความตั้งใจความสามารถและจังหวะชีวิต จังหวะดวงของคุณเอง นะคะ นี่เป็นข่าวดีเรื่องที่หนึ่ง ขอดูข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งหน่อยค่ะ มีอีกสักเรื่องไหมคะ ข่าวดีอีกสักเรื่อง ไพ่บอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณมันนิ่งๆ อาจจะเบื่อๆหน่อย เพราะว่าจักรวาลต้องการให้คุณได้พัก พักเบรกจากอดีต นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องสิ่งที่ ที่เป็นเกี่ยวกับการเงิน การลงทุนของคุณ หรืออะไรที่คุณพยายามสร้างชีวิตมาในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เหมือนเขาให้คุณได้พักเพื่อให้ได้ ได้เตรียมตัว เตรียมตัว อีกอย่างหนึ่งคือ ไพ่อยากบอกให้คุณน่ะมีหวังนะ มีหวังในชีวิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือว่าการมี มีแฟนในอนาคต เพราะเครู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีทุกอย่างในชีวิตแล้วตอนนี้ แต่ แต่ไม่ บางคนอาจจะไม่มีแฟนอะเนาะ บางคนอาจจะมีแฟน แต่ว่าตามไพ่อะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ หรือ ลึกๆแล้วคุณรู้สึกหมดหวังเรื่องอะไร เรื่องนั้นแหละ ที่มันจะกลายเป็นโชคดีในอนาคต แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในสองสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้คุณจะได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา และ ถ้าหากมี offer เรื่องงาน ข้อเสนอเรื่องงาน หรือได้งานใหม่ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ ถามว่าคุณสนใจไหม ตกลงดีไหม ตัดสินใจย้ายดีไหม ไปทำงานที่นี่ดีไหม ดีค่ะ ทำเลยค่ะ ทั้งจะรวยเงินรวยเสน่ห์ และก็สร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้ด้วย ในวันข้างหน้าคุณจะโดดเด่น เป็นดาวบนฟากฟ้า เอ้ย <laughs> คือมัน มันเป็นโชคดีอะนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก็เดินต่อไปแล้วขอให้ มีหวัง อย่าหมดหวัง อย่าหมดศรัทธานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ การใช้หนี้ที่ซื้อบ้านอยู่ มีรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องจ่ายเงินออกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง ลงทุนลงแรงไปจะได้กำไรไหม ได้แน่นอน และ คนโสด คุณจะ ไม่ได้เป็นโสดแบบเนี้ย ต่อต่อไป คุณจะ มีคนเข้ามาสนใจในวันที่ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในเชิงของเรื่องการงานการเงินไปแล้ว อาจจะมีคนก้าวเข้ามาให้ความสนใจ พูดคุยเข้ามาจีบคุณ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีน กันนะคะ เอ่อ กุม มีน กัน กุม หรือมังกรนะคะ ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขานะคะ เพิ่มเติมอันนี้เค้กพูดไปเฉยๆ เพราะมีนกฮูกเนาะก็อาจจะ เป็นพิจิกได้นะคะ หรือคนที่ตัวสูงๆ หรือหุ่นดี หรือมีคนที่ follower เยอะ มีคนรู้จักเยอะติดตามเยอะบนโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นอนาคตนะ แต่ว่าภายใน สิบสี่ วันนี้นะเครู้สึกว่ามันจะเป็น energy คุณที่คุณจะได้เริ่มต้นกลับมา active อีกครั้ง ไม่เบื่ออีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบนั้นมากกว่าในเรื่องของงานหรือการทำอะไรเพื่อตัวเองอะไรเงี้ย ในส่วนของความคิดก็ทำงานหนักมันนะ หมายถึงว่าคิดหนักคิดเยอะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความคิดที่เป็นความเครียดอะ มันเป็นคิดเพื่ออนาคตคิดเพื่อมีความหวังคิดเพื่อสร้างอนาคตให้ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังขอให้โชคดีโชคดีนะ อ่ะไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่ เสียงรถดังมากเลย โอเค อ่าคนที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะเอ๊ะขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของ ของตัวคุณหน่อย ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณ แล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์นะคะ กรกฎมิถุน พิจิกมังกร กรกฎมิถุนพิจิกมังกร ถ้าจะมีอีกอันนึงคือธนู นะคะ คำใบ้คำใบ้คำที่หนึ่งคุณ คุณอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่าตอนนี้ หรือมีแผนที่จะไปต่างประเทศคำใบ้ที่สองคนรักหรือแฟนหรือตัวคุณอยากมีแฟนเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาหรือเปล่า คำใบ้ที่สาม คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องของ พรหมลิขิตผลกรรมการทำดีความเชื่อ การเอ่อเป็น Soulmate เนื้อคู่คนเราทำอะไรได้อย่างนั้นตายไปจะมีสวรรค์นรกอะไรอย่างเงี้ยมีความเชื่อเรื่องของศาสนาเรื่องของเวียนว่ายตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง strong คุณเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรเหล่านั้นแล้วคุณก็เชื่อในเรื่องของ มันจะต้องมีจังหวะชีวิตของเราทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นเป็นคำใบ้ เกี่ยวกับคนที่เลือกกองนี้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ ขอดูข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน แปดถึงสิบสี่ วันหน่อยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรภายใน แปดถึงสิบสี่ วันนะคะ โอเค เอ่อมองเป็นสองแบบนะคะแบบแรก ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะต้องเลือก เลือกทางไหน อาจจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของความรัก ไพ่บอกว่า เลือกทางไหนก็ได้อ่ะคือคือถ้าพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกแบบ อะไรวะเออแต่ จะพูดยังไงดีงานที่เดิมก็ดีไม่ได้แย่งานที่ใหม่อ่ะก็เป็นโอกาสใหม่ๆให้ได้พบเจอผู้คนได้ทำอะไรใหม่ๆในที่ใหม่ ถ้าเป็นเรื่องของแฟนคนรักคนคุย คนที่มาก่อนหรือคนที่คุณรู้จักก่อนคุยก่อนน่ะ เขาก็มีใจให้คุณรักคุณดี ไม่ได้แย่อะไร คนใหม่เขาก็จริงใจเหมือนกัน เข้ามาแล้วอยากจะสานสัมพันธ์อยากทำความรู้จักอีกเหมือนกัน คุณจะเลือกทางไหนก็ได้ คือไพ่บอกว่ามันแล้วแต่คุณเลย มัน มัน เค้กรู้ว่าไพ่ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยเวลาที่อ่านอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ ไม่มีอะไรแย่ค่ะ ความหมายคือคุณจะเลือกอันไหนก็ได้ แล้วถ้า ถ้าไพ่ออกมาแบบเนี้ย สิ่งที่เค้กแนะนำได้นะ จากประสบการณ์ตัวเอง เค้กขอให้คุณทำการตัดสินใจด้วยการใช้ข้อดีข้อเสีย หรือใช้ ใช้จังหวะเวลา จังหวะชีวิตของคุณน่ะ ในการตัดสินใจเลือก ความหมายคือถ้ามันดีทั้งสองอย่างถูกไหม ถ้ามันดีทั้งสองอย่างน่ะ ให้ตัดสินใจแบบ สมมุติว่า สมมุตินะ งานที่เดิมกับงานที่ใหม่ ถ้าคุณต้องย้ายไปที่ใหม่ คุณอาจจะต้องจ่ายค่าที่พักที่ใหม่ ค่ามัดจำ อะไรอย่างเงี้ย ต้องย้ายไปไกลแฟนมากขึ้น อ่ะ งั้นอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้แย่นี่ งั้นก็อยู่ที่เดิม ประมาณนี้ค่ะ คือให้ใช้ ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจเลือกอะ สมมุติจะเปลี่ยนแฟน มีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า คือคำทำนายมันคือดีทั้งคู่ถูกไหม คนใหม่อะ เขามีดีมากกว่าในเชิงของ อ่า หน้าตา หรือเขาทำงานที่เดียวกันกับคุณ เจอกันได้บ่อยกว่าแฟนคนแรก อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถตัดสินใจเลือกคนที่เข้ามาใหม่ได้ มัน มันไม่ผิดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ แต่ต้องทำให้มันถูกต้อง คือที่เค้กกำลังแนะนำอยู่ คือเค้กแนะนำให้คุณตัดสินใจ เพราะว่าไพ่ใบแรก เค้กแนะนำให้คุณตัดสินใจ เค้กไม่อยากให้คุณเหยียบเรือสองแคม หรือว่าอันนี้ก็จะเอา อันนั้นก็จะเอา อะไรอย่างเงี้ย คือคนเราอะ พอถึงจังหวะที่เลือกแล้วมันเป็นโอกาสที่ดี ก็ควรที่จะเลือก และปล่อยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปล่อยคนใดคนหนึ่งไป เพื่อให้เขาได้ ได้ไปเจอสิ่งที่เหมาะกับเขา หรือได้ไปต่อใน ในเส้นทางของเขา หรือตำแหน่งงานนะคะ ถ้าคุณไม่รั้งไว้ เขาก็จะได้ อ่า เอช อาร์ หรือว่าฝ่ายบุคคลเขาจะได้ไปเปิดรับคนอื่นเข้ามาทำงาน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็ถือเป็นข่าวดีอยู่นะ เออ อะไรอีกคะ เป็นข่าวดีเรื่องที่สอง อะไรอีกคะ อือฮึ คนโสดนะคะ จะได้มีแฟนนะ ตามไพ่เนี่ย คนที่โสดจะได้มีแฟน เขามีใจให้คุณ ไม่ว่าเขาจะดูดีกว่าคุณ ดูเก่งกว่าคุณ ดูฐานะบ้านอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น หรือดูเข้ากันไม่ได้เลยนู่นนั่น แต่เขาเป็นคนที่จริงใจและเขาเป็น Soulmate คนโสดจะได้มีแฟน ใครที่มีแฟนอยู่แล้ว มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจและสานสัมพันธ์แบบที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ คุณจะมองเห็นความจริงใจของเขา ความรักของเขาได้ ได้มากขึ้น ดังนั้นข่าวดีเนี่ยเป็นเรื่องของไม่ใช่หน้าที่การงานหรือการเงิน แต่เป็นเรื่องของความรักนะคะ จริงๆไพ่สามแถวก่อนหน้าก็เป็นเรื่องของความรักแหละ แต่เค้กมองว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องงานได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ ภายในนั่นแหละ สองสัปดาห์หรือว่า แปดถึงสิบสี่ วันนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณดีลกับคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร หรือคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะ มากไปกว่านั้น ถ้าเกิดตัวเขาเป็นคนที่ดู เป็น เป็นคนที่คุณรักและคุณชอบ หรือแอบรักแอบชอบอยู่ มันมีโอกาสสมหวังสูงมาก นะคะ อันนี้เป็นข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค ขอให้โชคดี happy happy ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าเสียงแหบเหมือนเค้กนะ เออ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สาม หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ขอดูลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยนะคะ แล้วก็คำใบ้ด้วย คนที่เลือกกองนี้ เจ็ดเจ็ดสี่ คนที่เลือกกองนี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ พฤษภกันมังกร เมษสิงห์พฤษภกันมังกร เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะคะ คำใบ้คือคำใบ้ที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเอง เป็นคนที่ไม่ได้มีสมบัติพัสถานจากครอบครัวใดๆนะคะ เวลามีฟงมีแฟนเนี่ย แฟนก็ไม่ได้ support อะไรเลย คุณ support เขาซะมากกว่านะคะ คำใบ้ที่สอง มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดหรือเลขสี่สำคัญมากๆ หรือเดือนกรกฎาเมษาอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคุณยังไงแต่สำคัญมาก หรือปีที่เจ็ด เจ็ดวัน เจ็ดเดือน เจ็ดปีอะไรเงี้ย มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดนะคะ หรือปีนี้ ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยสำคัญบางอย่างมากๆ หรือสอนอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณมากๆเลย คำใบ้ที่สาม บางคนในที่นี้เป็นคนมีเซนส์ หรือว่าดูดวงได้ดูดวงเป็นนะคะ เซนส์แม่น อะไรเงี้ย ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ คำใบ้ต่อมา คุณเป็นคนที่ช่วงนี้ หรือที่ผ่านมาก็ตาม พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินลงทุน จนมีทุกวันนี้ได้เนี่ยด้วยตัวเอง นะคะ แล้วเป็นคนที่มี มีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งแล้วด้วย ยัง ยังไม่ใช่คนที่แบบ ตกงานไม่มีงานทำ หรือไม่เห็นอนาคตตัวเองไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีแผนอนาคตอยู่ ถึงจะมีบ้าง ไม่มีบ้าง แต่ มันชัดเจนนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ล่องลอย คุณเป็นคนที่มีทิศทางไป เป็นคนที่ไม่อับจนหนทางในการใช้ชีวิต มีชีวิต หรือว่าการหาเงินนะคะ อืม บางคนโสดมาสี่ปี บางคนโสดมาเจ็ดปีก็มี โอเค ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน แปด วัน หรือว่า สิบสี่ วันนี้ แปดถึงสิบสี่ วันเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องงานค่ะ อันแรกนะคะ เป็นเรื่องงานนะคะ จะมีผลงานที่โดดเด่น ได้รับคำชม คำชม นะคะ แล้วก็ แปลกนะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ แล้ว ถ้ามันจะต้องมีคนซวยอ่ะ คุณจะไม่ใช่คนที่ซวย คุณจะเป็นคนที่ได้รับคำชม ไพ่บอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับปัญหาของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แล้วก็มัน มันจะเป็นเรื่องของงานนะคะ เป็นคำชม เป็นความสำเร็จ คุณได้ แต่มันจะมีคนไม่ได้ คุณได้เลื่อนตำแหน่ง อีกคนนึงจะไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย ไพ่บอกว่ามันเป็นโชคชะตา เป็นจังหวะชีวิต วันเนี้ยเป็นนาทีทองของคุณ เป็นจังหวะชีวิตของคุณ ดังนั้นภูมิใจและมีความสุขกับมัน ยินดีกับมัน ไม่ต้องไปรู้สึกเศร้า หรือไปคิดแทนใครว่า เฮ้ย เราได้ตำแหน่งนี้มาแต่เพื่อนไม่ได้ เพื่อนต้องเกลียดเราอะไรเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ คุณได้มาเพราะความเก่งความสามารถและการที่คุณมีดีคุณถึงได้มานะคะ เอ่อ เค้กมองเป็นเรื่องงานนะ เค้กไม่ ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ตามไพ่นะ อืม เค้กมองว่าเป็นเรื่องงาน แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเลิกกับแฟนแล้วมาเลือกคุณ เค้กมองว่าอันนี้เค้กอ่านอ่านตาม energy ไพ่นะ คุณไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าคือ คือคุณไม่ได้ผิดและขอให้คุณมองในมุมที่ว่าคนที่เขามาเลือกคุณน่ะ เขาก็ตัดสินใจในสิ่งที่มันดีต่อทุกๆฝ่ายแล้ว ดีกว่าเขาแบบคบสองคนน่ะ คบแฟนเก่าแล้วคบคุณด้วยอะไรเงี้ย คืออันนั้นน่ะไม่โอเค แต่ถ้าเขากล้าที่จะตัดสินใจเลือกคือเลิกแล้วมาเลือกคุณมาคบคุณทำให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยเขาก็มีความกล้า เขาไม่ได้ขี้ขลาด แล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกคุณอย่างถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คิดออกไหมว่าเขา เขาไม่ได้คลุมเครืออะไรอย่างเงี้ย เออ ดังนั้นอย่า อย่ามองว่าตัวเองแย่หรือผิด แล้วก็อย่ามองว่าตัวเขาไปทำอะไรแย่ๆ ความหมายคือถ้าเขากล้าที่จะตัดสินใจเลิกกับอีกคนเพื่อเลือกคุณน่ะ อันเนี้ยมันใช้ความกล้าหาญอยู่นะ ถ้ามอง มองในมุมของคนคนหนึ่งที่กล้าตัดสินใจที่จะเลิกกับ กับคนที่เขาอาจจะหมดรักแล้ว แล้วไปเลือก ไปเลือกคุณที่เขาสนใจหรือว่าเขารักในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่า ข่าวดีเรื่องต่อไปมีอะไรอีกนะ ข่าวดี ข่าวดี อืม สิ่งที่อดทนทำงานหนักมาตลอดอะค่ะ เค้กมองว่าถ้า ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยเค้กอ่านไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตามเรื่องงานก็ตามเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย ไม่มีคนช่วยมีแต่ปัญหา โชคไม่เข้าข้างเจ้านายก็ไม่เคยช่วยอะไรเลย นู่นนี่นั่น มันถึงจังหวะชีวิตของคุณแล้ว ภายใน แปดถึงสิบสี่ วันเนี้ย คุณจะได้รับคำชม ได้รับการโปรโมท ได้เงินเพิ่ม มันเป็น มันเป็นผลของการกระทำของคุณเลยอะค่ะ อยู่ที่ว่าคุณไปลงทุนทำอะไรมาก่อนหน้านี้ ลงทุนลงแรงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม ในเรื่องของงานก็ตามนะคะ มันจะเป็นการตอบแทนจากผลของการกระทำของคุณเองนั่นแหละ ในทางที่ดีนะคะ ในทาง positive ปัญหาที่เคยมีก็จะหายไปแก้ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วแก้ด้วยใครแก้ด้วยคุณด้วยนะ ไม่ได้แก้ด้วยคนอื่นนะคะ อืม ประมาณนี้นะ คนที่เลือกกองนี้ก็ ถ้าเค้กจะแนะนำอะไรคุณได้เค้กแนะนำว่าให้คุณคิดบวก อันนี้มันอาจจะเป็นคำแนะนำที่อะไรวะ แต่ว่า ถ้าคุณคิดบวกแล้วทุกอย่างมันจะดี อืม ไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ มา ให้ขอดูลัคนา ราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อย แล้วก็คำใบ้ด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ แล้วก็คำใบ้นะคะ เกี่ยวกับตัวคุณ เอ่อ มีนกรกฎพิจิก ใช่ มีนกรกฎพิจิก เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะคะ มากไปกว่านั้นคำใบ้คำที่หนึ่ง คุณเคยไปเรียนหรือไปอยู่ต่างประเทศมาก่อน คำใบ้ที่สอง ญาติพ่อแม่คุณอะไรเงี้ย มีคนไปอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอก คำใบ้ที่สาม คุณเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ห่างจากครอบครัว ไม่ได้อยู่กับที่บ้าน ไม่ได้อยู่กับครอบครัวตัวเองตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยนะคะ คำใบ้ที่สี่ ถ้าอันนี้ถือเป็นคำใบ้ไหม เป็นคำทำนายก็ได้ หรือเป็นคำใบ้ก็ไม่รู้ เค้กอธิบายไม่ถูก แต่ว่ามันเป็นคำพูดประมาณนี้ว่า คุณ ถ้าคุณจะมีครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่คุณสร้างเอง คือคุณมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณรักใครคนใดคนหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเก่าเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คนคุยก็ได้ คุณรักเขาเหมือนคนในครอบครัว และยังนึกถึงยังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ ประมาณนี้นะคะ เค้กไม่รู้เป็นคำใบ้ไหม แต่ถ้ามันมันตรงกับความรู้สึกในใจคุณ มันก็น่าจะเป็นคำใบ้ได้ ถ้าตรงฟังต่อนะ ไม่ตรงก็เลือกกองอื่นได้นะคะ ในส่วนของคำใบ้เนาะ โอเค มา บางคนเคยมีปัญหา low self esteem นะ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เค้กไม่รู้ว่าคุณยังมีอยู่ไหม แต่ว่า เอ่อ เมื่อก่อนคุณเคยมีปัญหา low self esteem คือไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่รู้สึกว่าตัวเองดีพอ รู้สึกว่ามีเงินไม่พอ รู้สึกว่าเป็นแบบเนี้ย ตัวเราเนี่ยมันยังไม่พอเลยที่จะไปทำงานตำแหน่งนั้น ยังสวยไม่พอที่จะสมัครตำแหน่งนี้ เอ่อ ยังดีไม่พอที่จะเป็นแฟนกับคนนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา เอ่อ แปดถึงสิบสี่ วันนี้ ข้อดีนะคะ ไม่ใช่ข้อดีข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ว่าแล้ว ที่จำที่เค้กบอกได้ไหมเมื่อกี้ คนที่เป็น เป็นคนที่คุณรักเหมือนคนในครอบครัวค่ะ คนนั้นน่ะ หรือแฟนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่า เพื่อนเก่า เขาจะกลับมานะ จะกลับมาคุย มาเจอ มาหา มาขอโทษ มาสานสัมพันธ์ มาแก้ไขสิ่งที่คุณไม่เคยได้คำตอบ แก้ไขสิ่งที่เคยจบไป แก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดอะค่ะ อันนี้เป็นข่าวดีนะ เขาจะติดต่อมา มีการพูดคุย หรือคุณจะได้รู้อะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเขาแล้วเป็นข่าวดี ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น เป็นเรื่องดีๆ ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่อยากรู้ คือมันจะเป็นข่าวดีและเป็นเรื่องดีๆค่ะ ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ หรือภายใน แปดถึงสิบสี่ วันนี้จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยให้คุณน่ะลืมหรือว่าหลุดจากอดีต อดีตจากการมีแฟน ถ้าคุณเคยมีแฟนเคยแต่งงานมาก่อน แล้วคุณรู้สึกไม่อยากมีความรัก ไม่อยากมีใครอีก Soulmate ค่ะ คนใหม่ๆ เขาจะก้าวเข้ามา ที่จะแบบทำให้คุณอยากเปิดใจอีกครั้ง ทำให้คุณกล้าที่จะรัก ยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง หัวใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย อาจจะช่วยเรื่องของหัวใจ ช่วยเรื่องของมุมมองทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือการมีครอบครัวนะคะ หรือเข้ามาช่วย heal trauma บาดแผลในใจคุณ ให้มันหายดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น หายจากอาการเจ็บปวดหรือสิ่งที่เคยรู้สึกเมื่อในอดีตนะคะ ข่าวดีอื่นๆล่ะคะ ข่าวดี เป็น เป็นคน คนที่จะติดต่อมาให้ความช่วยเหลือหรือมาพูดคุยหรือมาอธิบายมาขอโอกาสมาแก้ไขอะไรเนี่ย เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เพศใดก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคยให้ความช่วยเหลือ เป็นคนดีผูกพันกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนใหม่ๆเลยก็เป็น Soulmate นะคะ ข่าวดีอีกเรื่องนึง ใครที่ยึดติดอยู่กับอดีต คุณ คุณจะเดินออกมาได้ จะ move on ได้ จะเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่ให้ความหวังตัวเอง ตัดจบ move on เดินไปข้างหน้า เก็บไว้เพียงความทรงจำ เก็บไว้เฉพาะเรื่องดีๆในอดีต อะไรเงี้ย ทิ้งอดีตได้ บางคนป่วยเนี่ย แผลผ่าตัดการรักษาต่างๆ จะดีขึ้น จะฮีลได้ รักษาได้ ดีขึ้น อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อะไรที่เคยเป็นบาดแผล อาจจะทางใจหรือทางกายก็ตาม มันจะดีขึ้นภายใน แปดถึงสิบสี่ วันนี้ จะเป็นข่าวดีนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเรา บางคนจะได้เดินทางไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลเลย จะได้เดินทางไกลนะคะ มีอุปสรรคนิดนึง แต่ว่า แต่ว่าจะเป็นข่าวดีอ่ะ คือมันมีอุปสรรค แต่คือคุณจะได้ข่าวดี อาจจะแก้อุปสรรคได้ ก้าวข้ามอุปสรรคได้ หรือว่ามันจะค่อยๆแก้ไปทีละเปราะ ทีละเปราะ ทีละเปราะนะคะ อย่าคิดลบนะ คิดบวกไว้นะคะ การคิดลบบางทีก็มันทำให้อุปสรรคจากเล็กๆมันก็ใหญ่ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง <coughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ